ค่ะแวะกินข้าวนะคะ ดู สวยมากเลย ข้างล่างเป็นลำธารนะคะ เดี๋ยวขอทานข้าวเสร็จเดี๋ยวจะลงไปถ่ายให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวมาทานโซบะนะคะ จุดพักรถนะคะ พอจุดพักรถเขาก็จะมีผักขาย เหมือนเดิมเนาะ ร้านเขาใหญ่โตมากเลยค่ะ ก็จะมีผักวางขายเหมือนเดิมนะคะ
なんでここは전부 바지지 뭐
โอ้ยนี่เห็ด ราคา 3,000 กว่าเกือบ 4,000 ค่ะ เห็ดอันนี้ อันนี้ก็ แล้วแต่ 400 เยน หมวก ขัดตัวไปเข้าไปกินข้าวค่ะ ดูภายในร้านนะคะ ขายของที่ระลึก อันนี้แก่นตะวันนะคะ ค่ะก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ข้าวกลางวันนะคะ คนเยอะมาก ก็ไม่สะดวกถ่ายรูปเนาะ กับข้าวเขาอร่อยมากค่ะ เส้นโซบะนะคะทานโซบะเย็น ก็จะมีน้ำลวกโซบะให้ เติมในน้ำซอสครั้งสุดท้ายนะคะ ส่วนมากคนญี่ปุ่นเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคัตสึโอด้งทอด อร่อยมากค่ะ ที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ก็มีออนเซ็น ด้วยนะคะ แต่ก็ ไม่ได้อาบนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปอาบที่อื่นนะคะ ก็ลงมา ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ ก็ลงมา ด้านล่างนะคะ จากร้านค้านะคะ ก็ จะมีน้ำตกเนาะ ไม่ใช่น้ำตกค่ะเป็นสายน้ำนะคะ ไหลผ่าน ก็ทำ เป็นก้อนหินเป็นบันไดเดินนะคะ ค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีแค่นี้นะคะ ยังเปลี่ยนไม่เยอะนะคะ ค่ะ เปลี่ยนแค่นิดเดียว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นออนเซ็นนะคะ ก็จะเป็นโรเตมบุโรออนเซ็นเนาะก็ชมวิวนะคะ คนญี่ปุ่นอาบออนเซ็นเขาจะมีโรเตมบุโรเนาะ เสียงน้ำ กระทบหินเนาะ